สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวว่าธนาคารกลางของจีน หรือว่า พี บี โอ ซี ได้ถือครองทองคำเพิ่มเติมราว สามแสนเก้าหมื่น ออนซ์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามรายงานของบลูมเบิร์กเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา อ้างอิงข้อมูลจากรัฐบาลรวมแล้วธนาคารกลางถือครองทองคำทั้งสิ้น เจ็ดสิบสองจุดห้าแปด ล้านออนซ์หรือว่าราวๆ สองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ตันด้วยกัน สภาทองคำโลกรายงานว่าบรรดาธนาคารกลางชาติต่างๆได้ซื้อทองคำทั้งสิ้น หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่ำกว่าสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงเล็กน้อย โดยนอกเหนือจากความเคลื่อนไหวเข้าซื้ออย่างกระตือรือร้นของธนาคารกลางต่างๆแล้ว ราคาทองคำยังดีดตัวขึ้นเรื่อยๆเมื่อเร็วๆนี้จากความคาดหมายที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะปรับตัวลดดอกเบี้ย ความเคลื่อนไหวของจีนที่เพิ่มเติมทุนสำรองด้วยทองคำเช่นเดียวกับธนาคารกลางอื่นๆที่ดำเนินการแบบเดียวกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่งชี้ว่าจีนเดินหน้ากระจายความหลากหลายในทุนสำรองที่ถือครอง และด้วยการถือครองทองคำยังช่วยให้พวกเขาพึ่งพิงดอลลาร์สหรัฐน้อยลงด้วย ประเทศแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเศรษฐกิจบริกที่ประกอบไปด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ซึ่งมีความทะเยอทะยานร่วมกันในการลดการครองโลกของดอลลาร์สหรัฐ กระนั้นไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามอุปสงค์ทองคำในจีนนับว่าสูงลิ่วอยู่ก่อนแล้ว อ้างอิงจากข้อมูลการส่งออกของสวิตเซอร์แลนด์ไปยังประเทศแห่งนี้ ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบสามเท่าตัวในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากข้อมูลเบื้องต้นโดยความต้องการทองคำเกิดขึ้นในขณะที่ตลาดหุ้นและเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ของประเทศจีนยังอยู่ในภาวะที่สั่นคลอน ในอดีตที่ผ่านมาพวกนักลงทุนจะไหลบ่าเข้าถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์เสี่ยงต่ำไว้รองรับแรงกระแทกจากความยุ่งเหยิงทางเศรษฐกิจหรือไม่ก็ภาวะเงินเฟ้อ แต่ที่น่าสนใจนั้นจีนได้เพิ่มการซื้อทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการซื้อเพิ่มติดต่อกันเป็นเดือนที่ สิบหก ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเป็นปัจจัยช่วยสนับสนุนให้ราคาทองคำแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ ที่ผ่านมานั้นจีนพยายามที่จะลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาและลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วหันมาซื้อทองคำเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง จนเป็นเดือนที่ สิบหก ติดต่อกันในการเพิ่มการถือครองทองคำอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่องTHA internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ